สวัสดีครับ ทักทายสวัสดี ผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยละกันอ่ะจุงกะสวัสดีแมวบองโอน โกนเจ้าสระเสรงใหญ่เขมรกรุบกรุบเขนียด้วยละกันครับ วันนี้มาที่วัดบ้านใหม่ครับผมนะฮะ พาพี่น้องมาชม
นะท่านใดที่บูชาผ้าไตรดอกไม้
นันทวันภาพยนตร์ครับวันนี้
นะดอกไม้ในน้อมถวายที่พานหน้าโต๊ะหมู่บูชา
เป็นคิวของ สิบสองล้อครับผม
เสร็จแล้วก็นำผ้าไตรวางบนฐาน
วันนี้นะ อันนี้รถหน่วยนะครับ
วางฝาบนพระ
เจ้าเลยครับผม
โยม
พื้นที่แคบครับผมวันนี้นะนี่ครับผม
สี่ท่านก็ได้
ต้นไม้เพียบเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันครับว่า
บุญเนี่ย
วันนี้นันทวันภาพยนตร์ลงจอได้กี่เม็ด
ขออนุญาตได้ชี้แจงอย่างนี้ครับถ้าเกินสี่ท่านก็มายืนยืนเลย
นะครับผม บรรยากาศตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีครับผม
นะถ้าสี่มาเกินสี่ท่านเนี่ย
โอ้สวัสดีครับ
ก็ผ้าเสร็จแล้วนั่งสี่ท่านที่เหลือยืนได้
วู้นะ ผู้จัดการทม
จะได้เยอะๆหน่อย ไม่ต้องรอ
<laughs> สวัสดีพี่รุธด้วยนะครับผม
นะจะได้รวดเร็วด้วยนะครับ
ดูครับผมติดต้นไม้เพียบเลย
เพราะว่าเราปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวังป้องกันเชื้อไวรัสโควิด
นะ บรรยากาศฝั่งนี้ก็เป็นพิธีนะครับผม
เว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัย นะครับ
พื้นที่
มีเจลล้างมือ
จัดงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ
ผ่านการตรวจคัดกรองจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข นะที่มา
ดำเชยเจริญอะไรไงเนี่ย
เรื่อง
ช่วยน้ำเนื้อยายสั้นปรึก
สุขภาพอนามัยพวกเราอยู่
<laughs>
นะครับก็ต้องขอ
ได้กี่เม็ดนี่ครับพี่รุธ
ท่านนายก
ได้สิบแปด
เทศมนตรีตำบลสามแวง
เตือนหมดเลยเนาะไหมนะ
ก็
วันนี้ได้จอสิบแปดเม็ดนะครับผมนี่ครับ
ให้ความกรุณา นะครับ
<laughs> นะฮะ
จัดเตรียมพิธีมาดูเรื่องวิธีการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
บรรยากาศนะครับ ป่าเดี๋ยวพาเดินชมครับผม
นะครับขออนุโมทนาบุญกับท่านและคณะสค
ป่าเดี๋ยวครับ ต่อไฟ
คณะผู้ใหญ่ผู้ช่วย นะครับที่
นี่ก็กำลังติดตั้งทางด้านเสียงกลางนะครับ
ได้ ให้ความกรุณาในพิธีคณะกรรมการทุกฝ่ายนะครับ
นี่ครับผม
เราได้ร่วมแรงร่วมใจช่วยกัน
<laughs> โอ้ต้นไม้เยอะมากครับพี่น้องนะ
ในพิธีถวาย
สุดยอดจริงๆเลยครับผม
ให้เกิดความเรียบร้อย
ดีนะครับพื้นที่ตรงนี้ยังพอมีช่องว่างให้
นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
ได้ลงหนังนะครับผมนี่ครับผม ทางนี้ก็ยัดเข้าไป นะ ทางนี้ติดตั้งทางด้าน นั่งร้านเตรียมที่จะ ติดตั้งทางด้านอ่าเสียงกลางอเมเจอร์นะครับผม ไกลยังลูกพี่ นี่จบสูงใช่ไหมนี่ถึงได้ทำงานที่สูงกับคนอื่นนี่จบสูง <laughs> นะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เข้ามาแล้วถอดรองเท้าด้วย <laughs> นะโอ้ ยัดเข้าไปวันนี้ โอ้ไม่รู้จะหลบไปทางไหนแล้วเนาะคือว่าถอยไปก็ติดฝั่งนู้น <laughs> นะเดินหน้ามาก็ติดต้นนี้ครับผม ว่าจะช่วยกันย้ายก็ออกก่อนเนาะต้นไม้เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ให้เขาคืนเย้ <laughs> ใหญ่เงย <laughs> เออนะ <laughs> วันนี้ก็จัดเต็มครับผมเบสข้างละยี่สิบสี่ดอกเหมือนเดิม โอ้นะ นี่ก็กำลังต่อไฟอยู่นะครับสำหรับ
ครับตอนนี้ขออนุญาต
อาจารย์เป๊ะนะครับผม
คุณย่าคุณยายที่นั่งพื้นอยู่เนี่ยขออนุญาตให้นั่งเก้าอี้ได้เลยครับ
จอได้แค่นี้จริงๆแล้วเนาะฮะอาจารย์เป๊ะได้แค่นี้แล้ว
เพราะตอนนี้เวลาสิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้ว
ติด ไม่มีที่จะไปแล้ว <laughs> ติดต้นไม้
นะเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับองค์แสดงพระธรรมเทศนาท่านจะเดินทางมาถึง
โอ้ นะครับผมนี่นะ แต่ที่มันก็พอดีเนาะ
นะครับก็จะได้เข้าสู่พิธีการแสดงพระธรรมเทศนาในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
<laughs> ทางวัดนี่มีพื้นที่แค่นี้เองนะครับผมที่
นะครับ
กว้างนะครับนอกนั้นก็จะเป็นปลูกต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม
ขอเรียนเชิญนะครับคุณยายที่นั่งอยู่กับพื้นนั่งเก้าอี้ได้เลยครับ นั่งฝั่งนี้เลย
ร่มเย็นครับผมร่มเย็น
นะฝั่ง
นะ
ฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่เป็นที่นั่งพระสงฆ์นะครับ
นี่นะครับ อ๋อเดี๋ยวฝากฝากอะไรไหมนี่ฝากไหมฝากไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุกลุกขึ้นเลยนะครับคุณยาย ยกตะกร้าหมากมา
วันนี้ฝากถึงแม่ยายไหมนี่ ไม่มีจะฝากแล้วมั้ง
ที่ผมยืนอยู่นี่เลยนะเรียนเชิญเลยครับ
ผ้าห่มขาดหมดแล้วครับผม
อ๋อผมขับมาแล้ว
หรือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารจะไปรับประทานอาหารก่อนก็เรียนเชิญในเวลานี้เลย
เออซื้อใหม่ไป <laughs> นะครับ ฝั่งนี้ติดตั้งตู้เบสเสร็จแล้วนะครับ
เพราะว่าแสดงพระธรรมเทศนาจบแล้วจะเป็นพิธี
นี่นะฮะ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะขึ้นเสียงกลางครับ
สวดพระพิธรรม นะครับเจ้าภาพที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับถ้า
อเมเจอร์ ข้างละแปดใบครับผม
ท่านเดินทางมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญ
เจ๋วเลยโอ้
คุณชาตรีออตุมาเตียมโกนพร้อมครอบครัวเนี่ยเรียนเชิญข้างหน้านี้เลยนะครับ
เรียนจบสูงใช่ไหมนี่ทำงานที่สูง <laughs> นะ
เรียนเชิญข้างหน้านี้เลย
โอ้ต้นไม้เยอะมากครับผมเป็นวัดที่ร่มเย็นมากครับผมนี่ครับผมฝั่งนี้นี่
มาข้างหน้าเลยครับ
เสียงกลางนี่ปิดถนนเลยครับผมจะเป็น
นี่เลยนะครับมาที่นี่เลย
ทางที่สัญจรเดินไปข้างหลังนะครับ นี่ครับผม
นี่นะมาที่นี่เลยมาที่นี่เลย
เต็มจอเปียดเลยครับผม ถ้ามองจากมุมนี้ก็พอดีเลยครับผม
เรียนเชิญเลยครับ ไม่มีเว้นเก้าอี้ไว้ให้ใครนั่งแล้ว
ตั้งจอพอดีกับ ตู้ขอบพอดีเป๊ะเลยครับผม ด้านบนกำลัง ติดตั้งไฟอยู่ครับผม วันนี้จัดเต็มแน่นอนครับ พี่น้องท่านใดที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง
เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย
เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
เราจะได้นั่งฟังเทศน์ใกล้ๆหลวงพ่อ
<laughs> นะครับ
นะครับ
ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นประรำพิธีนะครับผมที่จัดงานนะครับผม
เข้ามานั่งข้างในนี้เลยครับ
เมื่อคืนก็ ไอ เอส ภาพยนตร์นะฮะพื้นที่ตรงนี้เลย
เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย
นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นคิวของนันทวันภาพยนตร์
ท่านใดจะบันทึกภาพ
หน่วยสิบสองล้อนะครับ
นะอัดขยายได้เลยก็ติดต่อช่างภาพเลย
เป็นนับบัตร นี่ครับเจ๋วเลย
นะเป็นภาพที่ระลึก
โอ้แอดมิน
นะหน้าหีบบรรจุศพของหลวงปู่
บินแล้วครับตอนนี้ โน่นนะครับผม
นะเมนเก้ายอดนะ ที่ได้นำมา
<laughs> โอ้ต้นไม้เยอะจริงๆครับผมสุดยอดเลยครับนี่
ถวายหลวงปู่ เรียนเชิญได้เลย
นะครับ
ครับ
บรรยากาศดีครับผมวันนี้ใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง
เจ้าภาพการเทศเจ้าภาพสวดพระพิธรรม
อยากมาดิ้นหน้าจอเรียนเชิญได้ครับ
นะครับถ้าท่านเดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญ ตอนนี้รับประทานอาหารก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาสู่
ขอบคุณกับการติดตามรับชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจทุกคลิป
ด้านใน มณฑลพิธี นะครับ
นะครับ วันนี้ก็มาให้ชมครับผมบรรยากาศช่วงติดตั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงในทางด้านประรำพิธีนะครับ กำลังทำ พิธีอยู่บรรยากาศช่วงตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับผม ทางด้านนันทวันภาพยนตร์ก็เหลือแค่เสียงกลางนะครับ แค่นี้เองครับผม ก็พร้อมที่จะบรรเลงนะครับผม แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าพิธีการตอนเย็น จะเสร็จตอนไหน และจะได้ลองเสียงตอนไหนนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ชมครับบรรยากาศช่วงลองเสียงเด้อ นะครับผมบรรยากาศช่วงนี้ก็ รวมๆให้ชมครับผม ติดตั้งจอขึ้นธงขึ้นป้ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยเหลือแค่เสียงกลางก็พร้อมบรรเลงครับผม เดี๋ยวพาไปดูรถหน่วยครับผมนะ หลายคลิปไม่เคยถ่ายรถหน่วยแล้วครับวันนี้ ให้ชมแบบใกล้ชิดนะครับ อันนี้จะเป็นรถหน่วยของหน่วยสิบสองล้อนะครับผม ต้องใช้ขนาดนี้เลยถึงจะบรรทุก ตู้ลำโพง ผีกระแทกหลังนะครับ ทั้งหมด สี่สิบแปดดอกนะครับผม นี่นะ สวยงามครับ สวยเนาะพี่น้องเนาะรถหน่วยเนาะดูอะ อลังการมากครับ อันนี้ก็จะเป็นสปอนเซอร์ต่างๆนะครับผมที่ สนับสนุนนันทวันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่งถังซิ่ง ปุ๋ยเม็ดและ ปุ๋ยน้ำตราจอมยุทธ ผลิตภัณฑ์มันนะแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ดอกลำโพง Triple X นะครับ โอ้เจ๋วเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับที่จะเอามา ใช้ในหน่วยวันนี้นะครับขนมากับรถสิบล้อ ขนรถแมคโครมาแบบนี้เลยนะครับขนาดก็เป็นเดนโยนะครับสองร้อยยี่สิบ นะครับต้องใช้ขนาดนี้ไฟถึงจะพอนะฮะสำหรับ ขุมพลังประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะบรรยากาศช่วงแรกๆในการรับชม นะครับผมก็นี่ครับผมเอามาฝากบรรยากาศช่วงเย็นๆแล้วกันชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศในช่วงลองเสียงมาให้ชม ยังไงก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆแบบนี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับไปแล้วครับโชคดีมีตังค์ใช้สวัสดีครับ